สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะเป็นเทคนิคความรู้อีกอันหนึ่งที่นำมาแชร์และนำมาแบ่งปันกันนะครับเพราะว่าอะไร วันนี้เรามาเจอเขาเรียกว่า สวน ของน้านะครับก็ ปลูกมะม่วงเหมือนกันนะครับก็เอาเขาเรียกว่าปลูกมะม่วงอยู่แถวๆข้างๆกันกับสวนผมนั่นแหละผมก็เดินมาสำรวจแล้วคราวนี้พอดีก็เหมือนกันนะครับทำงาน ประจำเหมือนกันแล้วก็แกก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าผมก็เลยเข้ามาตรวจสอบโรค แมลงให้แกหน่อยนะครับว่าในสวนเนี่ยมันหลังจากที่ติดผลมะม่วงไปแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมาดูแลอย่างจริงจังอย่างทำไมนะครับเพื่อให้ผลมะม่วงเนี่ยมันสวยนะครับติดผลได้ดีนะครับอย่างที่เปิดวิดีโอไปนะครับก็คือคุณแดงเขาได้ถ่ายซูมไปว่า ให้เห็นกันชัดๆว่าหลังจากที่มะม่วงติดผลแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลต่อนะครับเพราะว่าอะไรครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นมาโครได้นะครับให้เห็นใกล้ๆเลยก็คือว่า ไอ้เจ้ามดเนี่ยมันคาบเพี้ยมาอยู่เพี้ยมันมาทำอะไรครับมันมาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ ช่อ นะครับที่ช่อตัวของก้านมะม่วงหลังจากติดผลไปแล้วเนี่ย พวกนี้ดูแลง่ายๆก็คือ1คือเราต้องมาหมั่นมาสำรวจถ้าเราเจอแบบนี้นะครับมีจำนวนต้นในสวนน้อยไม่มากนะครับสามารถใช้ น้ำผสมผงซักฟอกนะครับน้ำ20 ลิตรผสมผงซักฟอก2ช้อนแกงนะครับฉีดพ่นในช่วงเช้า เราก็เอามาพ่นพวกนี้นะครับ1จะกำจัดมดได้2มันจะมาทำให้ไอตัวของเพี้ยแป้งเนี่ย ที่มันเข้ามาทำลายช่อของมะม่วงนะครับ ร่วงหล่นไปนะครับมันก็จะถูกผงซักฟอกเนี่ยไปหุ้ม ไปโดนนะครับตัวมันก็จะแห้งโดนแดดก็จะแห้งแล้วก็จะตายนะครับอีกอันนึงที่เราสามารถใช้มันแบบ easy ได้ก็คือน้ำส้มควันไม้แต่น้ำส้มควันไม้เนี่ยต้องใช้ความเข้มข้นหน่อยนะครับอาจจะใช้ประมาณ3ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรเนาะมันจะทำให้ พวกนี้เจอ ความเป็นกรดอ่อนๆนะครับมันจะไม่สามารถอยู่ได้นะครับแล้วพวกมดพวกนี้มันก็จะถูกขับไล่ออกไปจากช่อมะม่วงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปบอกกับน้าให้เข้ามาจัดการหรือไม่งั้นผมอาจจะต้องมา เลยมาฉีดให้แกหน่อยนะครับแต่โดยสวนของผมเองนะครับ ผมจะมีการป้องกันก็คือว่าหลังจากที่มันติดผลอ่อนแบบนี้นะครับ เราจะต้องมีการมาใช้สารที่เรียกว่ากำจัดเพราะว่าของผมเนี่ยจำนวนต้นมันเยอะเนาะแล้วทำงานประจำเราจะใช้แบบนั้นแบบ น้ำส้มควันไม้กับ ผงซักฟอกเนี่ยเราต้องใช้ความถี่ในการเอามากำจัดนะครับ แต่ถ้าของผมเนี่ยกำจัดครั้งเดียวมันจะอยู่ได้ประมาณ15 วันถึง 30 วันเลย เพราะว่า ไอ้พวกเพลี้ยพวกนี้ก็จะหล่นหลุดออกไปนะครับ แล้วก็เพลี้ยไฟเนี่ยมันจะมี 2 อย่างคือถ้าเพลี้ยแป้งเข้านะครับเพลี้ยไฟก็ไม่มาเพราะว่าไอ้มดพวกนี้มันไต่อยู่นะครับเพลี้ยไฟเนี่ยมันกระโดดได้เนาะแต่มันจะไม่ค่อยชอบกับไอ้พวกมดแดงพวกนี้ แต่ไอ้พวกเพลี้ยแป้งเนี่ยมันเกื้อกูลกันก็คือ ไอ้เจ้ามดเนี่ยพาเพลี้ยแป้งไปอยู่จุดนู้นจุดนี้เอ้ยตรงนี้แห้งแล้วพาไปดูดจุดใหม่ เพราะว่าอะไรครับมันก็เหมือนกันนะครับมันเลี้ยงมันเหมือนกันเราเนี่ยเลี้ยงไก่ไข่นะครับแล้วเราได้กินไข่ก็เหมือนกันไอ้มดพวกนี้มันเลี้ยงเพลี้ย แต่มันได้กินน้ำหวานจากตูดของเพลี้ยคือขี้เพลี้ยนั่นเองมันก็เลยเอาเพลี้ยพวกนี้ไปเลี้ยงแล้วก็ไปดูดกินน้ำเลี้ยงตามช่อเพราะว่าอะไรไม่เกิน15วันครับไอ้เพลี้ยพวกนี้มันจะดูดกินน้ำเลี้ยง ช่อมะม่วงหรือว่าก้านมะม่วงพวกนี้ ทำให้มะม่วงเราเนี่ยผลเหี่ยวร่วงแล้วเราก็จะไม่ได้กินถ้าเราไม่ได้ดูแลเนี่ยบอกตรงๆครับปลูกแบบเทวดาดูแลเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีเกิดการเข้าทำลายที่เรียกว่าทำลายล้างเลยนะครับ เสียหายแน่นอนเนี่ยครับเนี่ย อันนี้น่าจะเห็นชัดเนาะถ้าเกิดตรงก้านตรงเนี้ยเนาะ เนี่ยให้ดูมดใกล้ๆเลย ให้ดูมดใกล้ๆเลยคือ มันเอามาไว้จนปลายก้านเลยครับแล้วอยู่ทุกก้านจริงๆ เนี่ยมาทำทุกก้านแล้วมีรังอยู่บนนี้ด้วยซ้ำรังอยู่บนยอด มะม่วงแก้วขมิ้นต้นนี้ดกมากนะครับ ก็ โดนเพี้ยเข้าทำลายถ้าไม่รีบกำจัดเนี่ยอันนี้แสงสวยมากเลยและเห็นตัวอะไรเนี่ย ถ้าไม่รีบกำจัดนะเรียบร้อยครับมันดูดกินหมดเลยก็วันนี้เอาเทคนิค มาฝากกันนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับ สารที่ถ้าเกิดใครปลูกม่วงเยอะๆนะครับก็ใช้พวกอะบาเมกตินก็ได้เพราะว่าอะบาเมกตินเนี่ยถูกตัวเพี้ยพวกนี้ก็ตายนะครับแล้วก็สามารถป้องกันกำจัด พวก เพี้ยที่จะมาใหม่ที่จะมาดูดนะครับคือถ้ามันมาถูกก้านเนี่ยก็ตายซึ่งระยะเวลานะครับถ้าแดดจัดๆนะครับระยะเวลาการย่อยสลายหรือว่าสลายของสารนะครับไม่เกิน15วันหายหมดเพราะว่าเราใช้อย่างถูกต้อง นะครับใช้โดยวิธีที่ถูกต้องตาม ฉลากนะครับก็จะสามารถป้องกันได้ก็คือสารที่แนะนำก็คือของผมเนี่ยที่ใช้นะครับก็จะมีคาร์บาริลนะครับคาร์บาริล85หรืออะบาเมกตินนะครับอีมาเมกตินก็ได้เพราะว่าพวกนี้จะเป็นถูกตัวตายนะครับ มันมาดูดกินก็ตายเหมือนกันนะครับก็จะทำให้พวกมดพวกนี้ไม่มาอยู่นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกำจัดแล้วเดี๋ยวผม จะมาทำวิดีโอหลังจากที่กำจัดไปแล้วเนี่ยว่าโอเคไอ้พวกนี้มันออกไปจริงไหมตามที่ผมบอกนะครับวันนี้อาจจะมีเวลาน้อยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำงานประจำในช่วงวันหยุดต่อนะครับวันนี้มีคุมงานนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ